อีกแล้ว อืม เอ ไอ ทำภาพคุณแพรรี่ขูดมะพร้าวนี่ นี่ตัวต้นเรื่องนี่ นี่ตั้งแต่แต่งภาพเป็นเนี่ย แต่งภาพทุกวัน นางแต่งภาพทุกวัน แต่งภาพทุกวัน แล้วก็แต่งซะเนียนจะนะ เอ ไอ อะ จนคิดว่าเป็นภาพจริง เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง จนพระจนพระเชื่อว่า จนพระเชื่อว่าเป็นของจริง มีคนบอกว่า พี่แพรรี่มีเป้าหมายอยากนิพพานไหมครับ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ มีเป้าหมายแค่อยากรู้สึกว่า มีความอยู่แบบสบายกายสบายใจ มีเรื่องให้เป็นความทุกข์และกังวลน้อย แค่นั้นพอแล้วค่ะ แค่นั้นพอนะในวิสัยของ ของความเป็นฆราวาสนะ เพราะว่าถ้าดิฉันอยากจะแบบ นิพพานจริงๆดิฉันคงไม่สึกมาแล้ว แต่ในวันที่ดิฉันตัดสินใจสึกมาแสดงว่าดิฉันต้องการวิถีความเป็นฆราวาส ดิฉันต้องการวิถีความเป็นฆราวาสแล้ว เข้าใจไหมคะ ถ้าสมมุติว่าดิฉันมุ่งอยากจะนิพพานจริงดิฉันจะสึกมาทำไม เพราะว่ามันขัดแย้งกัน ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นบรรลุธรรมคุณก็ต้องอยู่เป็นพระ เพราะว่าเพศบรรพชิตมันให้พื้นที่ ในการที่เรามีโอกาสได้ได้ได้ฝึกหัดปฏิบัติตนมากกว่าเป็นฆราวาสใช่ไหมคะ แต่ในวันที่ดิฉันตัดสินใจแล้วว่าดิฉันอยากออกมาเป็นฆราวาสอ่ะ ดิฉันไม่ได้คิดเรื่องนิพพานแล้วค่ะ ดิฉันคิดแค่อยากมีความสุขตามอัตภาพ เออใช้คำนี้แล้วกัน ภาษาบาลีเขาจะมีความหนึ่งอยู่ว่า ขมนียังยาปนียังพอไปได้ตามอัตภาพ พอเป็นไปได้ตามอัตภาพ เป็นไปได้ตามอัตภาพอะไรคือว่า อยู่ได้ อยู่ได้ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อน ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อน ไม่ได้เดือดร้อนใจ ไม่ได้ทุกข์ร้อนใจ มีความสุขอยู่ได้ตามอัตภาพ ก็คือรู้ตัวรู้ตนนั่นแหละ รู้ตัวรู้ตน เป็นฆราวาสก็รู้ตัวรู้ตนว่าเราเป็นฆราวาส ถือศีลเท่าไหร่ เรามีศีลห้าแล้วก็ถือศีลห้าของเรา ให้มันดีให้มันงาม อยู่ในคันลองคองธรรมซะ อย่าทำตัวให้ไปเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนคนอื่น เนี่ย แล้วก็เรื่องทุกข์ร้อนใจมันก็จะน้อยคิดแค่นี้แหละค่ะแล้วมันก็จะ มีความรู้สึกไปเองว่ามันมีเรื่องให้ทุกข์ร้อนใจน้อยอ่ะ ทุกวันนี้ดิฉันไม่ไม่ ไม่แทบมีอะไรต้องใช้คำว่าอะไรดิฉันแทบจะไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกทุกข์ร้อนใจเลยนะ คนเราถ้ามันมีการงานที่สุจริตธรรม มีปัจจัยเลี้ยงชีพ มีปัจจัยเลี้ยงชีพ มันก็ไม่มีความทุกข์ร้อนใจที่มันจะต้องอยากคิดอยากทำอะไรที่มัน ที่มันจะ ที่มันจะ อะไรอ่ะ ที่มันจะไม่ถูกต้องอ่ะมันไม่มี มันไม่มี เมื่อเราปักปักหลักที่มันมั่นคงแล้ว เรามีหลักที่มันมั่นคงให้เรายึดให้เราถือแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องหรือสิ่งที่เราจะคิดจะทำที่มันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะมันไม่มีไม่มี ทุกวันนี้ไม่มี ก็มีงานงานก็มีทำแล้วชีวิตก็มีคุณค่า มีงานทำมีรายได้เลี้ยงตัวเอง มันก็ไม่คิดอยากจะไปเบียดเบียนคนอื่น มันก็ไม่คิดอยากจะไปเบียดเบียนคนอื่นมันก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่ทุกข์ไม่ร้อน แต่ถ้าไม่มีสิมันจะทุกข์จะร้อนนะ มันก็จะต้องคิดมันก็จะต้องเครียดบางคนถึงก็ว่าจะต้องไปจี้ไปปล้นเขามันก็ทำนี่แหละเพราะมันเพราะมันทุกข์ร้อนมันเป็นความทุกข์ความร้อน แต่ถ้าเรามีหลักแล้ว ถ้าเรามีหลักให้ยึดแล้วว่าเออชีวิตเรามีหลักแล้วนะหลักของเราคืออะไร หลักของเราคือหนึ่ง เรามีการมีงานที่สุจริตธรรม มีปัจจัยที่ขาวสะอาดในการเลี้ยงชีพ นะแล้วก็ครองตัวครองตนได้ในระดับหนึ่ง เราไม่เอาตัวเองไปยุ่งกับอบายมุขอะ อบายมุขทางเสื่อมทรัพย์ทางเสียทรัพย์เราก็ครองสติได้ เราครองสติได้เราก็อยู่ได้ เราก็อยู่ได้ครองสติได้เราไม่ไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราจะทำลายสติตัวเราอะ เราก็อยู่ได้แค่นี้เราก็อยู่ได้ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ทุกข์เลยนะถ้าบอกไปบอกว่าไม่ทุกข์เลยมันก็ไม่ใช่มันก็มีเรื่องที่ทุกข์บ้างตามวิสัยของฆราวาสแหละมันมีเรื่องให้มันมีความทุกข์ ใช่ไหมเช่นมีความรักเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์นะคะ ความการมีความรักมีคู่มีครองแต่เราก็พยายามจะมีความรักในลักษณะที่มันไม่ผูกรัดตัวเราแล้วก็ไม่ผูกรัดคนอื่นที่อยู่กับเรา อ่ะอย่างที่ฉันมีแฟนเนี่ยคบหาแฟนเพื่ออะไร สิ่งที่จะต้องมุ่งเลยก็คือ ก็ต้องหาหลัก คบหากันตอนนี้ทำอะไรก็พากันทำมาหากินเอาเรื่องการทำมาหากินมาเป็น มาเป็นตัวที่ คล้องความสัมพันธ์ระหว่างเราไว้ ช่วยกัน คบหากันแล้วก็พากันเดินไปในทางที่มัน ที่มันถูกต้อง ใช่ไหม เออถ้าคบหากันแล้วก็คิดแต่ว่าคบหากันเพื่ออะไรอ้าวเสพกามสมมติสมมติ คบหากันคิดแต่เรื่องเสพกามคบหากันทำอะไร คบหากันเพื่อเที่ยวเพื่อกินอย่างเดียวเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเสพสุขเสพสม ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวพอมันเบื่อหน่ายซะมันก็ มันก็ มันก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะภาษาพระใช่ไหมมันเบื่อหน่ายมันคลายกำหนัดมันก็มันก็หมดความรักใคร่ความเอ็นดูกัน เออแต่ถ้าเราคบหากันแล้วก็ หาเรื่องที่มันจะมันจะคล้องความสัมพันธ์ระหว่างเราไว้ ก็คืออะไรอ่ะคบกันแล้วก็พากันสร้างนะ เป็นคู่สร้างไงภาษาภาษาที่เราได้ยินน่ะ เป็นคู่อะไรคู่สร้างคู่สม ก็คบกันแล้วก็ช่วยกันสร้าง ช่วยกันหาเงิน แฟนหาเงินได้เขาก็สบายเขาก็ไม่เบียดเบียนเรา ซึ่งเขาก็ไม่ทำอยู่แล้ว เราก็หาเงินได้เราก็ไม่เบียดเบียนเขาเพราะมีก็มีแต่แบ่งปัน เนี่ยมันก็ไม่มีความทุกข์ก็ทุกข์น้อยไม่แค่ไม่ทุกข์เลย ทุกข์น้อยมีปัญหาคุยกันได้ หาเรื่องคุยกันได้ หาจุดตกลงกันได้ก็ทุกข์น้อย เปิดใจคุยกันก็ทุกข์น้อย มีความทุกข์อ่ะมันมีคนครองเรือนมันมีความทุกข์แหละ พระพุทธเจ้าบอกว่าทุลาวาสาคลาทุกขาไง พระพุทธเจ้าบอกว่าทุลาวาสาคลาทุกขาเรือนที่ครองไม่ดี เรือนที่ครองไม่ดีนำทุกข์มาให้ก็คือการใช้ชีวิต การครองเรือนการมีคู่ที่ไม่ดีมันจะเป็นความทุกข์แต่ถ้าเราครองเรือนได้ดี เราครองเรือนได้ดีเราจัดการปัญหาในการครองเรือนได้ดีก็ไม่ทุกข์ ทุกข์น้อย ทุกข์น้อย เราก็ทุกข์น้อยมันเป็นการ มันเป็นการปักหลัก ทุกคนก็ต้องหาหลักในชีวิตให้เจอ หาหลักที่มันจะเป็นที่มั่น สำหรับชีวิตเราให้เจอ แล้วก็ปักมันลงไปปักหลักให้มั่นแล้วก็ยึดหลักนั้นแล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามหลักที่ปักไว้ อืม มีคนบอกว่าสมัยนี้ผู้หญิงเลือกคนรวยคุณก็ทำตัวให้รวยสิคะถ้าคุณคุณรู้ว่าผู้หญิงเลือกช้อยอันนั้น ทุกคนหมดแล้ว คุณก็ต้องทำช้อยให้ผู้หญิงเลือก แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณรวยไม่ได้คุณก็ต้องหาอันอื่นที่จะดึงดูดคู่ครองของคุณ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่เลือกคนรวย คนคบหากันมันเหตุเหตุเหตุปัจจัยหลายอย่าง พอมีพอกินได้ไหมแต่ไม่ต้องรวยก็ได้ คบหากันแล้วมันไม่อดอยากขัดสนน่ะ คุณแค่ทำให้เขาเห็นว่าคุณมีการมีงานเป็นหลักแหล่ง เป็นผู้ชายที่รับผิดชอบครอบครัวได้ถ้าเขามาอยู่กับคุณแล้วชีวิตเขาไม่ลำบากอ่ะ คุณสามารถรับผิดชอบ เขาได้ ดูแลลูกที่จะเกิดมาได้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ ทำไมจะไม่มีคนเอาคุณคะ ทำไมจะไม่มีคนเอาคุณ ผู้หญิงก็มีหลายอย่างหลายความคิดหลายระดับหลายประเภท มันไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนหรอกที่เขาจะมองว่าอ๋อถ้าเขาหาผัวเขาต้องหาผัวรวยๆ ฉะนั้นถ้าผู้หญิงแบบนี้คิดแบบนี้หมดผู้หญิงหลายคนก็ต้องขึ้นคาน เพราะผู้ชายรวยเขาก็เลือกผู้หญิงเหมือนกัน ใช่ปะล่ะผู้ชายรวยเขาก็เลือกผู้หญิงเหมือนกันถ้าคุณไม่ได้สวยจนแบบ สวยจนโดดเด่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอาอยู่ดีถ้าสมมติว่าคนคบกันเพราะเงินน่ะ มันก็ไม่ใช่ผู้หญิงหรอกที่เลือกผู้ชายผู้ชายก็เลือกผู้หญิงเหมือนกัน แต่ก็ต้องย้ำว่ามันไม่ใช่ผู้ชายและผู้หญิงทุกคนที่มองแบบนั้นที่มองแบบนี้ ดิฉันว่ามนุษย์มนุษย์แต่ละคนมันมีความโดดเด่นน่ะมันมีความโดดเด่นมันมีความสามารถที่ ที่เวลาคนมองมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจอ่ะ ประทับใจ มีจุดเด่นที่คนอื่นไม่มีแต่เรามี เข้าใจไหมเช่นผู้หญิงบางคนรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นสุภาพบุรุษ เป็นสุภาพบุรุษดีให้เกียรติเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติ แค่นี้เขาก็อาจจะเปิดใจคบคุณแล้วก็ได้ ผู้ชายคนนี้มีการมีงานทำดีนะขยัน ดูเป็นคนขยันทำงานดีมีความรับผิดชอบ หรือบางคนผู้ชายคนนี้คารมคมคายดี คารมคมคายดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเป็นคนพูดจา สนุกมองโลกในแง่บวกมีแต่เสียงหัวเราะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คบหาได้ ก็คบหาได้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เพราะเงินหรอกไม่ทั้งหมด ไม่ทั้งหมด ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เพราะเงินไม่ใช่เพราะความรวยหรอก ใช่ไม่ใช่เพราะความรวยทั้งหมด อืม อืม ใช่ตอบโจทย์ความอยากได้ ของอีกฝ่ายใช่ค่ะแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยมันอยู่ที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาแบบ เขา เขามีโจทย์ เขามีโจทย์ยังไงเขาตั้งโจทย์ยังไง ในการเลือกคู่ครองของเขาถ้าคุณถ้าคุณอยู่ใน อยู่ในอยู่ในช้อยอ่ะที่เขาอยากจะเลือกคุณก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเลือกคุณ เหนื่อยงานทำไงดีคนรอบข้าง เหนื่อยงานทำไงดีคนรอบข้างเหนื่อยงานแล้วมาไปเกี่ยวอะไรกับคนรอบข้างคะ เหนื่อยงานแต่ไปดีเกี่ยวอะไรกับคนรอบข้างคะอันนี้ไม่เข้าใจค่ะ อันนี้ไม่เก็ตเลย เดี๋ยวลงไลน์นี่ก็ต้องโอนตังค์ให้เขาแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บดิฉันไปแล้วเด้อ ดิฉันจะนอนแล้ว อืม ดิฉันจะนอนแล้ว ฝันดีครับและฟังเทราตรีสวัสดิ์ ฝากกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะคะ อยู่ที่พักค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเดินทาง แต่ให้นอนเต็มที่เลยดิฉันเป็นคนแบบวางแผน เอฟ ซี พี่แพรรี่ค่ะขอบคุณค่ะเป็นคนที่วางแผนนะทำอะไรวางแผน เหมือนพรุ่งนี้ถ้ารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไกลก็คือ ก็ต้องให้เจ้าตะนอนเต็มที่ เนี่ยนอนเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่รีบไม่รีบไม่รีบออกเดินทางพรุ่งนี้ตื่นสักสิบเอ็ดโมงเช็คเอาท์เที่ยงบ่ายโมง ทานข้าวที่นี่แหละโรงแรมก่อนแล้วก็เดินทางเดี๋ยวค่อย ระหว่างทางก็ค่อยหาคาเฟงคาเฟ่ กินกันอะไรกัน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ต้องวางแผนสเต็ปการเดินทางดิฉันไม่ชอบเป็นคนแบบ ดิฉันเป็นคนแบบไม่ชอบทำอะไรแบบที่แบบ ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเนี่ยไม่ไม่ชอบ เหมือนถ้าจะเดินทางไปไหนถ้าเผื่อเวลาได้จะชอบเผื่อเวลาไว้ ให้ไปแบบสบายๆอ่ะ อืม แต่นั่งรถจนรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวแล้วนะทุกคนเอาจริงๆนะ เหมือนแบบถ้าไปบุรีรัมย์อย่างเงี้ยแป๊บเดียวห้าชั่วโมงรู้สึกว่ารู้สึกว่าแป๊บเดียวจริงๆนะเดี๋ยวเนี้ย เพราะว่ามันนั่งรถไกลจนมันชินแล้วแต่ก่อนไม่ค่อยนั่งไม่ค่อยได้ไปไหนไงตอนเป็นพระ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยอย่างมากก็จากวัดไทรทองก็ไปไหนกลับบ้านไปเยี่ยมโยมมาจันทร์ แค่นั้นเลยไม่ค่อยได้ไปไหน นอนเลยค่ะทำงานหนักมาทั้งวันเดี๋ยวนอนแล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่ง แต่ดีใจไงวันนี้ขายปลาหมดเนี่ย วันนี้ขายปลาหมดคู่พี่ชายกับชายอยู่ด้วยกันมาสิบแปดปีแล้วดีจังค่ะอยู่ด้วยกันคนที่จะอยู่ด้วยกันนานๆมันต้องอยู่กันด้วยกันเหมือนเพื่อนนะ ดิฉันอยู่กับฟอร์ดก็อยู่เหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องเลย อยู่ด้วยกันให้มันเหมือนเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน ปรึกษากันได้อะไรกันได้อยู่ด้วยกันเหมือนเรามีเพื่อนอยู่อ่ะมันจะอยู่ด้วยกันได้นาน ไม่ได้มองว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันไม่มองไม่มองแบบนั้น อยู่ด้วยกันอยู่เหมือนเรามีเพื่อนเพื่อนช่วยคิด เพื่อนช่วยคุยเพื่อนช่วยทำงาน อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อน เพื่อนช่วยกินเพื่อนช่วยเที่ยวเนี่ยอยู่ด้วยกันมันเหมือนเพื่อนน่ะ ถ้ามันจะอยู่ด้วยกันได้นาน มีแฟนเหมือนมีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อน คุยกันได้หมดทุกเรื่องคุยกันได้ปรึกษากันได้ ช่วยเหลือกันได้ support ระหว่างกัน support ระหว่างกันจะได้คบกันได้นานนะเราอะ คบกันได้นาน ต้องมองแบบนี้ ต้องมองแบบนี้ ทางนี้สิบสองปีแล้วค่ะเพื่อนตีกัน เพื่อนตีกันฉ่ำยังไม่ไปไหนเลยก็ทะเลาะกันบ้างแต่เราจะรู้ limit นะคะ เหมือนถ้าทะเลาะกันอะไรกันน่ะคือเรื่องอะไรถ้าพูดไปแล้ว ให้มันจบไป ให้มันจบไป เออถ้าโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยไปให้มันปล่อยไปจบไป ไม่ใช่ไปลื้อฟื้นไม่ใช่ไปแบบพูดไม่จบ หรือแบบพยายามทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะไม่ได้อ่ะ อยู่ด้วยกันยากถ้าเรื่องเล็กๆก็คือพูดกันแล้วบางทีอาจจะเถียงกันบ้างนี่ปล่อยไป แล้วเดี๋ยวก็ลืมไปลืมไปแล้วก็คุยกันหาเรื่องคุยเรื่องอื่นไป เป็นอย่างนี้นะ เป็นแบบนี้ดิฉันทำงานกับลูกน้องก็เหมือนกัน ด่าแล้วก็ด่าจบไม่ให้ตะเนี่ยด่ามันแล้วด่าไปแล้วนะจบ ด่าแล้วต้องจบจบไม่ใช่ไปด่าด่าแล้วก็เครียดให้ทั้งวันเนี่ย ไม่ได้ ด่าเสร็จแล้วก็ต้องคุยต้องพูดให้มันจบตรงนั้นเลยให้จบอ่ะตรงนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องทำแบบนี้อันนี้แบบนี้จบ จบแล้วก็จบ ด่าแล้วก็ยังพาไปเลี้ยงข้าวเหมือนเดิม ด่าแล้วก็ยังพาไปดูหนังเหมือนเดิม เนี่ยอย่างเงี้ย ต้องจบ ไม่ใช่แบบว่าโหเอาเรื่องเดียวมา ใช่ไหมเออเจ๊น้องใช่ไหมพูดถูกมากจ้ะถ้าเราผิดเราก็ประจบมันเราก็ต้องผิดเป็นเหมือนกัน เราก็ต้องผิดเป็นเหมือนกันนะคะเราก็ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลน่ะ อันไหนเราผิดเราก็ต้องรู้นะอันนี้เราผิด อันเนี้ยเราผิดโอเคอันนี้เราผิด แล้วบางทีเราก็ต้องขอโทษเป็นนะอันนี้เราผิดขอโทษอันนี้อันนี้ผิด อันเนี้ยเราผิด อันเนี้ยเราผิดเอออันนี้เราผิดนะเออขอโทษอันนี้เราผิด มันก็ต้องแบบเนี้ย อืมมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ได้ได้อยู่กันด้วยกันนานๆจะได้อยู่ด้วยกันนานๆคิดถึงไลฟ์ขายทุเรียนครับลูกน้องช่วยกันเฮฮามาก ทุเรียนปีหน้าน่าจะได้ไปไลฟ์ที่บ้านใหม่แล้วนะคะขอให้มันเสร็จทันแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร แต่ยังอีกนานอยู่ค่ะเพิ่งขายไป เพิ่งขายทุเรียนหมดไปแค่สองสามเดือนเองจะขายทุเรียนอีกแล้วเหรอ <laughs> คนซื้อจะซื้อไม่ไหวนะทุเรียนก็จะออกลูกให้ไม่ทันนะ ทุเรียนมันจะออกให้ไม่ทันนะเพราะว่าเพิ่งขายไป อืม แต่ดิฉันขายทุกปีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ใครเคยกินทุเรียนดิฉันได้กินทุกปีอยู่แล้วค่ะ ยินดีกับบ้านใหม่ด้วยค่ะขอบคุณพิมพ์ลิ้นจี่ยังไม่เสร็จง่ายหรอกค่ะตอนนี้ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์เองเพราะว่าจ่ายไปหกงวดหกงวดแล้วค่ะ ยังยังอีกเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้กดดันตัวเอง ขอแนวทางการค้าขายหน่อย มีปัญหาติดขัดยังไงคะต้องรู้ปัญหาก่อน ต้องรู้ปัญหาก่อนว่าติดติดติดขัดยังไง มีเรื่องติดขัดยังไง